ทุกคนและนี่ก็คือเช้าวันที่2แล้วนะ เมื่อคืนนี้ก็คือปาร์ตี้เสร็จก็คือน็อกจ้า แบบเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปปิดเลยก็คือหลับไปเลยมัวแต่เล่นเกมอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องตื่นแต่เช้าก็เลยรีบนอน เช้าวันนี้ก็คือเราจะออกไปดริปกาแฟแล้วก็ถ่ายภาพ กันนะคะ
เดี๋ยวจริงๆเป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่ามันสวยมากๆเลยทุกคนเราก็นี่ค่ะจัดเต็มค่ะนี้เวลา6:30นะคะแพ้โอ้โหแต่ละคนนี่คือแก้มแดงมาเลยจ้า แพ้กุ้งค่ะ แพ้กุ้งนะคะเมื่อคืนนี้ กินกุ้งเยอะเราไปชมที่บรรยากาศที่เราจะไปถ่ายรูปที่วิวผาม่านเลยนะคะ
นี่บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะมีเขาจัดเป็นเซตไว้ให้แบบนี้แล้วก็ได้วิวตรงนี้นะคะ
เมื่อคืนที่ฟังก็รู้สึกว่าว้าวพระเจ้าปานนี้เลยติอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะไม่ว่าเราจะเป็นสตาฟไม่ว่าเราจะเป็นคนทำงานหรือไม่ว่าอะไรแต่ว่าพระเจ้าให้เราเกิดมาแบบมีวัตถุประสงค์แล้วก็พระเจ้าใส่นิมิตให้กับเราแล้วนะคะ
오빠, 오빠, 맛있어요? และแล้วเราก็เดินทางมาถึงร้านอาหารของฟาร์มคิดแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวพาไปดูข้างในร้านแล้วก็เมนูอาหารกันค่ะ
ร้านอาหารฟาร์มคิดเนี่ยเขามีอาหารพื้นเมืองตามฤดูกาลนะคะ รับรองว่าเมนูเขาเด็ดจริงๆ แถมยังมีมุมเลิศๆที่จัดไว้ให้ได้เก็บภาพวิวสวยๆกันอีกด้วยค่ะ อาหารที่นี่เขาอร่อยมากจริงๆนะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้เก็บภาพมาฝาก เพราะว่ามัวแต่กินจ้า มาถึงแลนด์มาร์คจุดสุดท้ายของเรานะคะ ร้านกาแฟชมศิลป์ค่ะ เลิศหรูอลังการอีกแล้ว ทางเข้าอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะทุกคนเหมือนแบบว่าจะโดนสิริลวงมาฆ่า แต่ว่าเมื่อมาถึงข้างในแล้วน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ บริเวณภายในร้านกว้างมากค่ะ บรรยากาศร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนสุดๆไปเลย ที่ร้านกาแฟชมศิลป์นะคะ นอกจากเครื่องดื่มและของหวานเขายังมีกิจกรรมภายในร้านให้ทำและต้นไม้สวยๆไว้จำหน่ายด้วยนะคะ เอาน้องคนนี้เจออีกแล้วมาทำงานที่นี่เหรอ เมื่อเช้าก็ทำงานดริปกาแฟ
เมื่อเช้าก็เห็นขับรถไม่ใช่เหรอ
ค่ะทุกคนก็นี้เป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาแนะนำกันในทริปนี้นะคะสำหรับทริป2วัน1คืนในครั้งนี้ก็ค่อนข้างอัดแน่นไปด้วยแลนด์มาร์คต่างๆ จริงๆ หวังว่าทุกท่านนะคะจะสนุกกับการรับชมคลิปของเราแล้วก็คลิปของเราก็จะเป็นที่นำทาง <laughs> ให้กับหลายๆคนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวที่ภูผาม่านนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆ ชาวบ้านน่ารักมากๆ ก็ทุกที่ที่เราไปเนี่ยสุดยอดขอบคุณพระเจ้าที่จัดเตรียมทริปนี้อย่างดีนะคะ ให้เราได้ใช้เวลาด้วยกันแล้วก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่จริงๆ ไว้เจอกันใหม่ในทริปต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ